สวัสดีครับ ผมนายสงกรานต์สาลิกา นายกเทศมนตรีตำบลบ้านถ่อน ตามที่รัฐบาล กำหนดให้ปัญหาการขยะ ถือเป็นวาระแห่งชาติ มุ่งให้มีการจัดการขยะที่ต้นทาง เพื่อเป็นการ จัดการที่ยั่งยืน เทศบาลตำบลบ้านถ่อนของเรา ได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดการขยะมาตลอด จึงได้มีความพยายามเพื่อให้การบริหารขยะของเทศบาลตำบลบ้านถ่อนเป็น ไปอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
ครับก็สวัสดีครับผมนายช่วยโคชมพู ประธาน กองทุนสวัสดิการจากขยะรีไซเคิลตำบลบ้านถ่อน ตำแหน่งก็คือกำนันตำบลบ้านถ่อนครับ สำหรับ ที่มาของโครงการแยกขยะ ต้นทางนะครับโดยการมีส่วนร่วมของการแยกขยะต้นทางของชุมชนนี้นะครับ ที่มาก็ ผู้นำชุมชนนะครับได้เข้าร่วมประชุมกับทางเทศบาลตำบลบ้านถ่อนนะครับเข้าร่วมประชุมแล้วก็มีมติเห็นชอบนะครับ ของบประมาณจากกองทุน สวัสดิการจากขยะรีไซเคิลของเทศบาลตำบลบ้านถ่อน โดยเริ่มแรกนะครับนำร่องสองหมู่บ้านก่อนนะครับคือ บ้านถ่อนเหนือหมู่ที่ห้าและบ้านโพนเจริญหมู่ที่แปดนะครับ
สวัสดีค่ะ นางฤทัยรัตน์สังมีแสงนะคะ เป็นคุณครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโพนงามนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโพนงามสังกัดเทศบาลตำบลบ้านถ่อน มีนักเรียนทั้งหมด สามสิบแปด คนนะคะ ปี หกห้า นะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ ปี หกสี่ สามสิบหก คนนะคะ เพิ่มขึ้นมา สอง คน จากที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโพนงามของเราได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการของเทศบาลตำบลบ้านถ่อนคือ โครงการ การมีส่วนร่วมของชุมชนชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทางนะคะ เราก็ได้มาทำกิจกรรมหลักในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ทั้งหมด สาม กิจกรรมนะคะ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่พาเด็กๆนะคะ ส่งเสริมการเรียนรู้ในการจัดประสบการณ์ในการคัดแยกขยะนะคะ ก็จะเอาสอดแทรกเข้าไปในหน่วยการเรียนรู้นะคะ สร้างสถานการณ์ขึ้น เพราะว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราก็ไม่มีขยะมากมายนะคะ เราก็สร้างสถานการณ์ขึ้นว่าเมื่อมีขยะขึ้นมาเราจะแยกอย่างไรนะคะ กิจกรรมต่อมาก็คือการทำขยะเปียกนะคะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราก็เริ่มจากการ ทำ ห้องครัวของเราก็จะมีผักนะคะ ที่เหลือเหลือจากการใช้ในการประกอบอาหารนะคะ ก็จะมาทำ ปุ๋ยชีวภาพนะคะ แล้วเศษอาหารบางส่วนเราก็จะทำเป็น ถังขยะอินทรีย์นะคะ ก็คือฝังดินนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้เด็กๆไปเทอาหารเศษอาหารลงไป ก็จะมีฝาปิดนะคะ กิจกรรมของเราก็คือ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเด็กปฐมวัยนะคะ ก็คือการผลิตสื่อ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าเด็กเด็กเล็กเขาเริ่มจากการได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ เราก็นำเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ ที่เศษเหลือจากครัวเรือนมาประดิษฐ์เป็นของเล่นเป็นสื่อการเรียนการสอนให้เด็ก เพราะว่า ต้องการความหลากหลายแล้วก็ประหยัดนะคะ และเด็กๆก็สนใจเพราะว่าเป็นสิ่งใกล้ตัวนะคะ สามารถมาประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ในการพัฒนา กิจกรรมการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีค่ะ การคัดแยกขยะที่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้จัดขึ้นนะคะ ก็จะขยายเครือข่ายไปถึงที่บ้านนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็จะไปคุยกับผู้ปกครองนะคะ เอ่อว่าคุณครูพาคัดแยกขยะ เด็กก็จะไปทำที่บ้านนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกว่าถ้าคุณครูสอนอะไรเด็กก็จะเชื่อฟังแล้วก็ไปทำนะคะ แล้วเด็กก็จะชวนคุณแม่ทำที่บ้านด้วยค่ะ